กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Chutinan Channel อีกแล้วนะคะ ช่วงสาระดีมีประโยชน์วันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำวิธีการใส่วิดีโอต่อท้ายคลิปใน YouTube นะคะ แบบนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นการโปรโมทคลิปวิดีโอต่อไปของเรา และจะเป็นการช่วยเพิ่มยอดวิวใน YouTube ของเราด้วยนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เข้าไปที่ Chrome นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า ยูทูบ ดอท คอม คลิกไปที่จุดสามจุดมุมบนด้านขวา เลือกเปิดใช้งานในเวอร์ชันเดสก์ท็อป ติ๊กให้ขึ้นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ กดไปที่รูปโปรไฟล์ช่อง แล้วเลือก YouTube Studio เข้ามาที่หลังบ้านช่อง YouTube ของเราแล้วนะคะ สังเกตทางด้านซ้ายมือจะมีรูปโปรไฟล์และจะมีแถบเครื่องมือนะคะ ตรงที่วงสีแดงไว้นี้นะคะ ให้เราเลือกกดไปที่วิดีโอตรงนี้นะคะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะโชว์วิดีโอทั้งหมดที่เราอัปโหลดลงไปใน YouTube นะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เราเลือกวิดีโอที่เราต้องการมาหนึ่งวิดีโอ เพื่อที่จะใส่วิดีโอท้ายคลิปนะคะ เลือกวิดีโอได้แล้วก็ให้จิ้มไปตรงที่เป็นรูปดินสอในวิดีโอนั้นๆนะคะ พอมาหน้านี้ให้กดไปที่คำว่า End Screen อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ แล้วจะขึ้นรูปแบบมาให้เราเลือกนะคะ ให้เลือกมาหนึ่งแบบค่ะ จากนั้นให้คลิกให้เป็นกรอบสีน้ำเงินแบบนี้ แล้วก็ไปเลือกเลือกวิดีโอที่ต้องการนะคะ ให้เราคลิกเลือกมาหนึ่งคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อไปต่อท้ายคลิปวิดีโอที่กำลังเล่นอยู่ เลือกมาหนึ่งคลิปค่ะ อันถัดไปก็ทำเหมือนกันกับอันแรกค่ะ คลิกให้เป็นสีน้ำเงิน เสร็จแล้วไปเลือกวิดีโอที่เราต้องการ แล้วเลือกมาหนึ่งคลิปวิดีโอเพื่อไปใส่ไว้ต่อท้ายนะคะ วิดีโอที่เราเลือกมาเมื่อกี้นะคะ ก็จะมาแสดงโชว์ช่วงท้ายคลิปนะคะ ที่กำลังเล่นอยู่ จะเป็นช่วงเวลา ยี่สิบ วินาทีสุดท้ายนะคะ เพื่อจะเป็นการโปรโมทวิดีโอถัดไปของเรานะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าต้องการที่จะให้ระยะเวลาสั้นลงกว่านี้นะคะ ก็สามารถเลื่อนแถบตรงสีน้ำเงินตรงนี้ได้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วให้กดบันทึกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดออกได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะเข้าไปที่ช่อง YouTube แล้วก็จะไปดูคลิปวิดีโอที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ว่ามีวิดีโอต่อท้ายคลิปเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็คือคลิปที่เราทำเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเลื่อนไปดูท้ายคลิปกันเลยค่ะ ช่วงท้ายคลิปนะคะ ยี่สิบ วินาทีสุดท้ายนะคะ ก็จะมีวิดีโอขึ้นมาโชว์แบบนี้นะคะ สองอัน แบบนี้ค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ เพื่อเป็นการโปรโมทคลิปของเราไปในตัว และก็จะได้ช่วยเพิ่มยอดวิวในช่องของเราด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ